บิวนะสำหรับ250ดาวขอบคุณมากจ้า
แพทริเซียวิลเลียม
Happy Birthday นะคะ JeTaew มีความสุขมากๆนะคะขอให้เพจเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆเลยอุ้ยขอบคุณมากๆเลยนะน้องบิว ใช่วันนี้แอบบอกวันนี้วันเกิด JeTaew
อ๋อสุขสันต์วันเกิดครับผม
ขอบคุณนะคะ
เซโนโจคาฮัมมิดา
ขอให้ทุกคนมีความสุขเหมือน JeTaew เลยนะ
เย่
แล้วก็ติดตาม JeTaew ตลอดไปเลยนะฮะ
เออผมเพิ่งกลับมาเล่นแต่ว่าผมก็ไม่หยิบไฟฉายเข้ามาอย่างนั้นเลยเนี่ย
โอ้ย
เจออุยจาค่ะ
ผีชื่ออะไรลืมอีกแล้วอ่ะแพ
แพ
แม่
ทริเซียปะ
ทริเซียวิลเลียมครับ
เจออุยจา
ผมจำชื่อได้เพราะ
โอเคฮะ
จ้าในห้องครัวในห้องครัว มาถ่ายรูปเร็ว
ห้องครัวใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อันนี้ใครอ่ะบูมปะ
ไม่ใช่ครับผมเออ้อ เอ้า
อ๋อเดี๋ยวเขาถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
อุ้ยขอโทษครับผม
ถาม ถามเลยก็ได้นะ
มี fingerprint เหรอครับ
มันเล่นไง
อุ้ย
โอ้ย Ouija board
ไม่ ถาม
แม่ถามเวอร์จา
มันเล่นไงหรอ
กดคลิกให้มันมีแสงสว่างแล้วก็
Hello Patricia.
ถามมัน
กด B กด B ใช่ใช่กด B คุยปกติเลยแก
Where are you ไม่ตอบ
แล้ว
Where are you
ขอให้เจ อะไรอ่ะขอให้เจเปิด stream อยู่
ไม่ตอบแสงไฟดับ
อ๋อขอเจเปิด stream
อ๋อคลิกแล้วใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็เหมือนกับว่าถามมันว่า
ได้เลยน้องบิวเจจะขยันไลฟ์ให้หนักกว่าเดิมด้วย
are you here Are you here Where are you
นะฮะเรา จะโตไปด้วยกันเนาะกับเพจนี้อุ๊ยมันโทรศัพท์
โอ้ย
เชี่ย
ตรงไหนอะ
อุ๊ยมันเปิดไฟเหรอ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
อ๋อคุณอ๊อฟเปิด
ว่าแต่ผีมันอยู่ห้องไหนนะครับผม
ไม่รู้ เขาไปหลังบ้านมาแกก็เลยไม่รู้ตรงนี้มันเปิด
ในห้อง
โทรศัพท์หรอ
อุ๊ยตายแล้วเดี๋ยวขออนุญาตไปหากระดูกก่อนนะคะทุกคน
อ๋อห้องแรกหรือเปล่าห้องแรกไหมหรือว่าชั้นบน
โอ้หรือชั้นบนนะแต่ได้ยินเสียงมันอยู่ไกลๆอยู่นะอุ๊ยตาย
น่าจะชั้นบนแล้วแหละ
เมื่อวานเจอผีแถวๆเนี้ยกลัวเดี๋ยวผีชีเปลือยมันอยู่แถวๆนี้อะเมื่อวานอ่ะ อุ๊ย ตกใจนึกว่ากระดูกเห็นเป็นลำๆ
อืม
ผมว่าอีกหน่อยผมอาจจะต้อง
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อะไรอะไรอะไรแม่
อู้ ลูกบอลเหมือนไอของเล่นญี่ปุ่นเลยอะ <laughs> ลูกบอลมาอยู่ตรงนี้ได้ไงครับเนี่ย
เออ
คุณเห็นปะ
ผมเห็นแวบๆมันเหมือนลูกบอลโดด
นี่ เมื่อกี้มันดออะอยู่ๆมันดอเองใช่
ลูกบอลมันโดด เฮ้ย
เจอกระดูกแล้ว
เฮ้ยได้เลยเหรอ
อุ้ยไม่ไม่อุ้ยมันล่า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 เหี้ย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย บักฮานี่บักฮานี่
อุ้ยอะไรนะ อยู่ไหนผีอยู่ไหนก่อน
ไม่รู้อะไรเนี่ย
ผีอยู่ชั้นบน
เหี้ยวะเนี่ยโอ้ย บักฮาเจาะตา ผมหลบเข้าส้วมก่อน
บูมอยู่ไหนอะ
โอ้ยอย่างวะเนี่ย
อะไรวะ
โอ้ยกูเหี้ยผมเชื่อแล้วว่ามันดูจริง
สนิตี้เราลดแน่เยอะบอลลดเยอะแน่เลยอ่ะเพราะว่าบอลเล่นอูจา
โอ้ เป็นไปได้ครับ ยังล่าอยู่ครับ อุ้ยตีนมันมา
มันอยู่แถวๆนี้มันอยู่แถวๆนี้มันอยู่แถวๆนี้
หลบหลังส้วมแล้วกัน
หยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้วไอ้เหี้ย
หูบ้าพอมาก
มันอยู่หน้าห้องเขาว่าแก
เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียง
อุ้ย ขอบคุณน้องพิมพ์นะคะมีความสุขมากๆนะคะเจ๊ขอบคุณมากค่ะใช่น้องบิวล่าเร็วมาก
โทษนะครับเราไปทางหลังข้างนอกกันก่อนครับ
อุ้ย
Sanity
อ๋อมีคนเล่น
Sanity
Ouija board อะดิ
ใช่ใช่ก็เขาไงเขาเล่นอ่ะ
ใช่ มีผมเล่นด้วยเหมือนกัน
แต่เมื่อกี้แบบ โอ้โหอะไรวะยังหาห้อง
แต่มันก็ไม่ขยับนะ
โอ้
งงมากโอ้โห
เมื่อกี้เหมือนผียืนอยู่หน้าห้องไงมันตึกตึกตึก
อ๋อ อ๋อ Sanity เขาหมดอ่ะแก รถ
กินยาเลยแกกินยาเลย
ไม่แต่ก็เล่นไปแค่สองรอบมันหมดไวจังวะ
โอ้
ใช่ใช่แต่ว่าไม่ใช่ demon ไงหมดขนาดเนี้ย
สดเลยครับ
ลดเลยแก อึกเดียวก็พอเพราะเดี๋ยวก็ไล่ไล่กันแหละ
โอ้ย
ไป
ผมติดไฟฉาย
เราอย่าไปเอ้ยเราไม่เจอห้องผีนี่หว่าใช่
ใช่
ใช่
ไหมหรือเจอแล้ว
ใช่
ผมยังไม่เจอเลย
ยังยังยัง น่าจะอยู่ห้องข้างบนแหละชั้นบนแหละ
ผมเอาไฟฉาย
ก็ว่าอยู่
โอ้
มาด้วยแล้ว ไม่ห้าวแล้วครับผมขอโทษทุกท่าน ทุกท่านที่อยากเห็นผมห้าว
แกมี
ผมจะไม่ห้าวอีกต่อไป
คนมีใครเห็นแบบ ลูกบาศก์เด้งเหมือนที่เจ๊เห็นไหมอะ
Get out of sight
ในห้องน้ำอะ
แพทริเซียวิลเลียม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยตรงนี้แก10 องศา9 องศาตรงนี้เลยอ่ะหน้าห้องเนี่ย
สิบ
อุ้ยเอาอีกแล้วมันเอา
อุ้ย
ว่าแต่มันผีโอ้ยผีชุดนอน
นี่ไงผีคานผีคาน
ผีชุดนอน
ผีคานด้วยพี่ดอก
รีบหนีหนีไปครับผม ผมกลัวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตาแรก
อะไรอ่ะ
ตาแรกของวันนี้เป็นผีชุดนอนนะครับ
มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนแกมันอยู่ข้างบน
แล้วคืออะไรไฟเปิด
มันอยู่ห้องทางซ้ายห้องน้ำอ่ะถัดไปอีกห้องเดียวโอเคดูแลวผีอยู่ตรงนั้นโอเค คุณเอามาเร็วคุณเอามาเร็ว
เออใครว่าผีไม่ดูนะตบปากผีผี
ผมบอกแล้วว่า
โอ้โห
บูลลี่เรา
ตื่นเต้นชิบเป่ง บักฮาม เอาละผีชุดนอน
ระหว่างผีมันหันเรามาเล่นเจเจมีมีรอดีไหมแก
อะไรนะ
อย่าเลยครับ
เราเล่นเซเซมีมีรอผีไม่ดีหรอตายแล้ว เปิดประตู
โอ้
มาเซอร์ไพรส์ด้วยการโยนลูกบาสแล้วใช่น้องพีมคือพี่แบบ
หยุดแล้วครับหยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้ว
เอาจริงๆว่าขนลุกมากเลย อยู่ก็เด้งแบบกึกกึกกึกให้ดูเลยอ่ะ
โอ้ยผมเปิดปิดประตู
แล้วมันอยู่คนละห้องกับห้องน้ำด้วยนะ
ใช่ใช่มันเด้งลูกบาสใช่ไหมครับ
โอ้ ใช่คือบูมเห็นมันเด้งตึกตึกตอนแรกบูมกำลังจะหันไปพูดแล้วคุณเอาเข้ามาในห้องน้ำแล้วหรออะไรอย่างเงี้ย
ลูกบาสมันเหมือนแบบมัน เหมือนเคยเล่นไอเครื่องเล่นญี่ปุ่นไหมครับผมเรียกชื่อไม่ถูกเลย <laughs> ตอนนี้เรียบเรียงไม่ได้ ผีอยู่ข้างบนครับ1
เดี๋ยวนะ
องศาครับผม
บูมเดินทิ้งไอ้นี่ไว้นี่ผีมัน
3
spawn ห้องข้างหน้าฮะห้องติดกับบันไดทางขวานะคุณอ๊อฟ
เนี่ยครับผมเห็นตรงนี้6 องศาครับห้องนี้
ห้องนี้ห้องนี้
ผีชุดนอน freezing ครับ
โอ้ยฟิ
ฟรีซิ่ง
แป๊บนึงนะแก
กลัวมัน
โอ้มี fingerprint
มันเอาอีกแล้วมันเอาอีก
ชิบหาย
ไหน ไหนยังไม่
ปัญหาคือ
เท่าไหร่ก็ไม่ได้มองเลย
รีบไปครับมันวนกลับเข้าไปครับ
มันยังไม่ออกมาจากห้อง
ถามแล้ว
<chuckles> ทำไมมัน
ไปครับไป
คือจะไม่ให้รวบรวมหลักฐานอะไรกันเลยเหรอ
มันผมไม่แน่ใจว่ามัน
เออกูอยู่นี่แน่จริงมันก็ลงมา
เฮ้ยตกใจเสียง
<chuckles>
เมียเมียเมีย
โอ้แม่เจ้าดูชิปแพง หยุดล่าปะครับยังไม่หยุดดีกว่า
น่ากลัวมันแอบอย่ามันหยุด
เออจริงๆ
อีนี่มันร้ายอ่ะอีนางผีตัวนี้มันร้าย มันร้ายกาจอะมันบูลลี่พวกเรา
เปิดประตูนะครับ
อุ้ยขอบคุณน้องฮามที่กดไลค์ให้ JeTaew นะขอบคุณมากจ้า
มันเหมือนมันเดินตามเลย มีสองหลักฐานแล้วนะครับ Freezing กับ Fingerprint ครับผม
มีอะไรบ้างฮะ
มี fingerprint แล้วเหรอ
โอเคจ้าโอเคเหมือนมันมาแถวๆนี้ว่ะ
ครับ ใช่ผมกางหนังสือแล้วก็แบบ
หรือเปล่านะ อุ้ยหยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้ว
เหลือ EMF กับ
ว่าเราสาม คนอะ
Spirit Box แก
ไปกินยากันคนละอึกมาไปกินยาคนละอึกแล้วค่อยเข้ามาใหม่ไหม
ใช่
โอ้ยเขา
สักหน่อยมันดูเกินไปแล้ว
อุ้ยมันหันแบบว่าโอ้โห ไม่ใช่แค่ขนแขนลุกนะขนตูดก็ลุกชูชันมากเลยตอนนี้บอกเลย
พี่ ผี บักผี
กำลังจะเดินไปตั้งกล้องเลยเมื่อกี้เฮ้ย
ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ให้ JeTaew ด้วยนะขอบคุณมากจ้า
แกต อนนี้เหลือแค่ EMF กับ Spirit Box อะแกที่เป็นหลักฐานอะ
บักปอบทางดาก
ได้ได้มาคนละอึกก่อน
quest เหลือถ่ายรูปผีกับ
อ่าฮะ
อะไรอะโพสอีเวนต์
อุ้ยขอบคุณอายนะที่กดไลค์ให้ JeTaew ขอบคุณมากจ้า
โอ้
Happy Birthday เจอุ้ยขอบคุณมากจ้า
ย
ทำไม Sanity ลดไวจังเลย
ขอให้ทุกคน มีความสุขเหมือนกันนะ แล้วก็อยู่กับ JeTaew ไปนานๆเลยแพทริเซียวิลเลียมนางนี้มันร้ายนางนี้มันร้ายนางแพทริเซียมันร้าย
แกลองไป
ผมเอา
ดู
spirit box มาแล้วมีใครเอา
ไม่เดี๋ยวขอบอลเอา Spirit Box ไปคุณน็อปเอาธูปไปได้ไหม
ได้ บูมจะไปโรยเกลือบูมจะไป
มีใครถือไอ้นี่ไหมครับ
กล้วยอบเกลือโรยอะไรวะ
อะไรหรอ
มีใครถือ
กล้วยอบอะไรโรยเกลือวะ
งั้นผมเอากล้องออก
ไฟแช็กเหรอ
มีคนถือกล้องแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
มีฮะมีฮะ แกเขาพูดว่าอะไรนะกล้วยอบเกลือโรยงาเหรอหรืออะไรนะที่เขาพูดกันไม่ได้อ่ะ
เฮ้อ
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้อ มา
ถ้า
แน่จริงก็ออกมาสิ
Spirit Box เป็น Wraith
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยกูไม่น่าท้าเลยมันออกมากูไม่น่าท้าเลยกู
อุ้ย อะไร
ออกมาแล้วนะครับออกมาเต้น
ขอโทษ
เต้น
What the fuck
กูขอโทษฉันขอโทษเธอ
โอ้ รีบเข้าเลยครับรีบเข้าเลยครับ
อุ้ย ทำไมเสียงมันอาอาอยู่แถวๆนี้ทำไมมันอาทำไมมันอา
ผมว่าผม จะรอดไหมวันนี้
ตายแล้วตายแล้วทำไมคุณออกเข้ามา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 
อะไรวะ
อะไรกินยาแล้วกูกินยาแล้วยาหมดอายุป่าวะเนี่ย
เฮ้อแย่แล้วผมน่าจะเป็นคนที่ลืมกินยา ผมลืมกินยาครับ
คุณเจมส์นะที่กดไลค์ให้ JeTaew เมื่อกี้ขอบคุณมากจ้า แป๊บนึงนะเจมส์แอบผี
ผีชุดนอน ไม่มันสงสัยมันก็จะคิดถึงผมเหมือนกัน
อืม
<laughs> ไม่ได้หลายวันเจอเลยอ่ะ
<chuckles>
ไม่อยากเจอกับเจอ ตอนอยากเจอไม่เจอ
เมื่อกี้ไม่น่าท้าเลย
อยู่แล้วอยู่แล้ว
อุ้ยหยุดแล้วหยุดแล้วฮะ
แล้วแล้ว
Happy Birthday นะครับ JeTaew ขอให้สิบปังๆค่ะอุ้ยขอบคุณเจมมากๆนะขอบคุณที่กดไลค์ให้เมื่อกี้ด้วยนะจ๊ะแต่ฉันว่าผีเกมเนี้ยมันฟังภาษาไทยรู้เรื่องเพราะเมื่อกี้ฉันบอกให้มันออกมามันก็ออก
ไม่อยากเจอกับเจอ
เอ้ย
พออยากเจอไม่เจอ
จะได้ถึงห้องมันสักครั้งไหมเนี่ย
เออ
ขอแค่อีกหลักฐานเดียวขออีกหลักฐานอุ้ย freezing แต่ตรงนี้เลยอะ freezing แต่ตรงบันไดเลยอะ
ว้าว
เฮ้ยยิบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อีเหี้ยอะไรวะ
อุ้ยอุ้ยคุณออฟตกขาเลยเนี่ยตกขา
อุ้ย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 แก
เฮ้ยมันไปตามคุณบูมมันตามคุณบูม
อุ้ยแก
มานี่มานี่
มันมาหาเขามันมาหาเขาอะ
มานี่อีพีชุดนอนกูเห็นมึงแล้วมันขึ้นข้างบนครับมันขึ้นข้างบน คุณบูมหลบนะผมเห็นเงามันขึ้นข้างบน
ได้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 
เชี่ยมันตามผม
คุณจะต้องเปิดไฟฉายไว้ตลอดเผื่อมันเข้ามาในห้องนะ
เชี่ยมันเข้าห้องโอ้
ถ่ายรูปมันติด ถ่ายรูปมันติดถ่ายรูปมันติดแล้วถ่ายรูปมันติดแล้ว
เชี่ยมัน ไปแล้วกูกระโดดกูไม่อยู่แล้ว
เข้ามาสิมึงเข้ามาสิมึงเข้ามาสิมึงเข้ามา มึงเข้ามา
เป็นการหันห้ารอบติด
ปัญหาคือมันไม่ได้ปรากฏตัวเป็นตัวนั่นมันปรากฏเป็นเงาดำด้วยครับ โอ้ย
จริงอุ้ยหยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้วรีบไปกันดีกว่ารีบไปกันดีกว่า
หยุดแล้วครับหยุดแล้ว ดูเกินดูเกิน
อุ้ยวันนี้หัวเราะขำไม่ออกเลยอ่ะวันเนี้ยอะไรวะ
ดูเกินดูเกิน
หันห้าหันห้ารอบอ่ะแม่งง
เดี๋ยวผมออกนอกบ้านก่อน เพราะว่า sanity ผมน่าจะต่ำเพราะผมลืมกินยามา
โอ้ย
สรุปหลักฐานสุดท้าย
ต้องเดาแล้วล่ะค่ะทุกคนจังหวะนี้อยู่ไม่ไหวแล้ว คุณออฟเชื่อยังคุณออฟเชื่อยังว่าผีดุขึ้น
ดูจริงๆครับ <laughs>
โอ้
เดี๋ยวนะ
ห้ารอบติดอ่ะต้องจารึกเลยนะแม่
โอ้ตายแล้ว หัวใจ หัวใจเต้นแบบรัวมาก
งั้นเดี๋ยวผมลองถ้าผมเข้าไปคนเดียวโดยมียาผมไปหาหลักฐานเพิ่มอีกชิ้นหนึ่ง
อุ้ย
ไม่
น่าจะได้
เอาจริงเหรอ คุณออฟ
Spirit Box โยนไปแล้วยังครับผม
ยังถือติดมืออยู่เลยแม่งหันรัวๆเลย
งั้นมีคนช่วยกันขนของหน่อยเลยครับ
เหรอ
อุ้ยถ่ายรูปมันติดแล้วไม่ต้องเอากล้องไปละเดี๋ยว กูขอทูบ
พอทูบมาแล้ว
ผมเอาธูปมาโยนหน้าบ้านซะหน่อยเราผมในผมเลเวล400แล้ว <laughs> ลิ้นเริ่มพันกัน
คุณออฟรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราเข้าไปพร้อมกัน
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย ขอบคุณน้องฮาร์ฟสำหรับ300ดาวนะคะวิ
ไม่ ผมยังไม่เข้าเนี่ย
ตรงนี้ดาวไหลมาเทมา
ผมเตรียมของสำหรับ
โอ้ยน้องฮาร์ฟบอกว่า Happy New Year แล้วก็สุขสันต์วันเกิดนะครับ
ต่อต้าน
JeTaew ขอให้มีความสุขมากๆ อยู่ stream เกมไปนานๆประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ได้เลยครับน้องฮาร์ฟ
คุณออฟจะปาทูบหรือว่ายังไงให้คุณออฟปาทูบ
เดี๋ยวผมปาทูบมันกระพริบไฟนะครับผมมันกระพริบไฟอย่าเพิ่งเข้านะครับ ตอนนี้ผมกินยา
JeTaew ขอบคุณสำหรับทุกดาวทุกความคิดเห็นทุกไลน์แล้วก็ทุกกำลังใจที่ให้ JeTaew วันนี้เลยนะ
นะ ผมโยนของที่คิดว่าจำเป็น เดี๋ยวนะผมลืมไฟแช็ก <laughs> ผมขอ
นี่ไม่บอลโยนให้อยู่เมื่อกี้อยู่ตรงหน้าไปไหนแล้วว่าไฟแช็กอะ
ไปไหนแล้ววะ
โยนอยู่เมื่อกี้อะ
อันนี้เขาถือมาจากรถนะไฟแช็กอะ
เออเขาก็ถือมาจากรถนะแล้วเขาก็โยนไปแล้วนะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใช่ไหม มันเอาใครอะมันเอา
โอ้ย
เฮ้ยเรามาดูกันครับเรามาดูกันเรามาดูกัน
อุ้ย
โอ้
อุ้ยมันหันอย่างนี้อีกแล้วอะมันหันน้องบ้านอีกแล้วอะ
โหแม่งดูชิบเอง ดีนะอยู่ข้างนอกกันหมด
รอ
อุ้ยมันดุเกินไปแล้ววันนี้อะไรวะ
ดูจริงดูจริง
หกรอบติดแล้วอะแก
ดูจริงเห็นมากโอ้โห
ดูยูไลกะเพรา
อุ้ยวันนี้ผีดุมากเลยนะทุกคนถ้าเกิดจะเล่นต้องระวังหน่อยนะ
ดูมาก
แพทริเซีย
ถ้าชวนเพื่อนมาเล่นนี่ แบบจากเหมือนกันนะเจอโปรแบบเนี้ย
โอ้ย
ร้องไห้เลยอ่ะโอ้โห
เรามาเซิร์งรอมัน
เฮ้ยดุไปปะเนี่ย ไอตอนยอนตะตอนยอน
งั้นระหว่างที่มันกระพริบ
ตะ ตอนยอน
ผมไปหยิบ <laughs> ไฟแช็กก่อน
ไม่นะบอลโยนไปให้หน้าบ้านแสดงว่าบั๊กแน่เลยวะ
มันอาจจะจุ่มลงไป
แต่ทุกคนเตรียมตัวนะคือ ถ้ามันเป็นแบบนี้คือมันเห็นแบบคือเราต้องเข้าไปเลยอะคือแบบรอไม่ได้มันไม่ให้เรารอปะ
ไม่ ไฟแช็กอีกไฟแช็กอีกอันหนึ่งอยู่กับบูมอ่ะใช่ไหม
ใช่อันนี้อยู่กับเขา
เออ
อืมครับผม
เหลือ Ghost Event ว่ะ
ไม่น่าจะได้แล้วเข้าไป
หูแต่ Sanity ลดเร็วแบบนี้ตอนแรกจะตอบ Phantom หรือ Banshee วะวันนี้ Banshee ถูกปรับเข้ามาใหม่นะฮะว่ามันจะไม่ฟังเสียงคนอื่นเลยมันจะเอาแต่เป้าหมายบูมรู้สึกว่าเป็น
ใช่
Banshee ป่ะเพราะตอนแรกบูมบอกให้มันออกมามันก็ออกมาแล้วพอสองคนนั้นจะตอนทันน่ะมันก็ไม่เอาสองคนมันหันมาหาบูมอ่ะ
งั้นเดี๋ยวผมใจถึงพร้อมวิ่งเข้าไปไปแล้วไปแล้วผมไป
มา
อ่ะ
แล้ว
บูมก็อยากสู้
รอด้วยรอด้วยกำลังไปกำลังไป
โอ้โย
บอลมา
เราต้อง
เร็ว
กอง
พอมัน spawn ตรงเนี้ยไม่ใช่อะไรหรอก
เฮ้ย get out of side
ออกมา
get out of side
คุณพี่คุณพี่คุณพี่ออกมาหรือยังคะ คุณ
Hello get out of side
พี่ออกมาหรือยังคะคุณ พี่
Hey now
คุณพี่
Hey me please Hey me please
ฮัลโหล ตะกี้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 
ออก
ตะกี้ตะกี้ดูว่
What do you want
มันออกนะครับมัน
า สาวารินจำต้องกินน้ำแต่อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยังดีกว่ายัง
ยัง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  ไปเอา
โอ้
ใคร
EMF ไหมอะ
มาหลอกให้เราตกใจ
มีธูปในมือไหมครับผมไม่มีธูปในมือเลย
ไม่มีไม่มีไม่มีไม่ลง
แล้ว เราโยนไปนะบูมมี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 ทูบบูมมีทูบใน
ลงลง อุ้ย
มือ
ได้ครับ มาแล้วนะ
อูมันเอาว่ะมัน
แก
มันเอาแล้วมันเอาแล้ว
มาแล้วนะ
อุ๊ยมันดูเหมือนใกล้ๆเลยมันมาแล้วมันมาแล้ว
ลงเลยครับ ลงเลยครับมาแล้ว
อ่ะมาเลยมาสิ
คานแล้วครับ
เจอทูบกูเข้าไปหน่อยเจอเจอ
คานแล้วนะครับ
อุ้ยแต่ทำไมมันเป็นเงาดำมันไม่เห็นเป็นตัวแล้วเหรอเดี๋ยวนี้
อยู่หลังนะครับ
ได้ฮะได้ฮะบูมโยนทูบไปแล้วมัน ต้องหันหลังไปก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยไวจังแม่
คุณโดนมาเร็วคุณโดนมาเร็ว กลัวมากแม่วันนี้บอกเลย <laughs> คือไม่ได้ตกใจตลอดน่ะ
อันนี้ฮันรอบที่7 แล้วเนาะเราจะถึง
อยู่ด้วย
10รอบ
จริง
เอาให้ฮันครบ10รอบเลยไหม
ผมว่านะครับ
อุ้ย Happy Birthday นะคะ happy มากๆนะอุ้ยขอบคุณน้องนิวนะขอบคุณมากจ้า
ไหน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 ก็ไหนไหนแล้ว ดูยิบเบงของเราก็ไล่หรอ
เฮ้ย
หนีดีกว่า
มาถ้ามันเข้ามาเดี๋ยวเราปา
โหระวังครับมันตามแสง
อุ๊ยหยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้ว
รู้อยู่แล้ว
หยุดแล้วหยุดแล้ว
เราต้องการหลักฐานอะไรบ้างนะครับ EMF
EMF กับ Spirit Box
ผมเอา Spirit Box ขึ้นไปละ
ก็คือต้องเข้าไปถามมันให้ได้อะแต่ EMF ไม่ได้ยินแล้วเนาะ
EMF อยู่กับเขาไม่ได้เอา EMF ขึ้นไปไงเมื่อกี้ยืนอยู่หน้าบ้าน
อ้าวเมื่อกี้เขาวางเรานะตอนแรกที่มาถึงอะ
จริงเหรอมันไม่ดังอ่ะ
ตอนแรกเขาได้ยินมันดังแต่เราไม่ได้เข้าไปดูกัน ถาม Spirit Box ก็ได้แก
ได้ครับ
แป๊บนึงนะ
เรา เฮ้ ย
What do you want?
please show yourself
Where are you? How old are you?
เห็น EMF ไหมครับผม
นี่ไงบอลถืออยู่
Are you friendly?
โยน EMF มาให้ผมก็ได้ครับเดี๋ยวผมลองไป
What do you want? อุ๊ย
อยู่ไหนมันหันอ่ะ
ไหน
มันหันมันหันมันหัน
ใช่แต่มันอยู่ตรงไหนอะ
ไม่รู้เมื่อกี้ตกใจมากเลยตึกตึกตึก
มันยังไม่ออกมาแก
ในห้องครับยังไม่ออกดูมันหน่อยไหมครับดูมันหน่อย
ตึกอ่ะ
ได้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 
โอ้ยมาแล้วมาแล้วหนีแล้วหนี
มาแล้วเวน
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้วหนีแล้ววีวอวีวอวีวอ
เขาว่าเราไปกันเถอะ อันนี้รอบที่8แล้วนะ
อืม
เล่นเป็นสกูบี้ดูเลยโว้ย
โอ้ไม่ไหวแล้วว่าลบหลู่กับมันไม่ได้เลยอุ๊ยมันเอา
ได้ยินเสียงเออเออเออ
มันใกล้มากครับผมว่ารอบนี้ถ้าเรานั่นเราไปทายกันเถิด
ไม่ไหวแล้ว อืมมันน่ากลัวจังวะไม่มีธูปแล้วไม่ได้หยิบธูป
เสียงมันใกล้มากเลยอ่ะ
สำหรับ50นะนะคะขอบคุณมากจ้า จุ๊บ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 เหมือนกัน อุ้ยขอบคุณพลอยสำหรับ100ดาวต่อมาด้วยนะคะขอบคุณมากจ้า
หยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้ว
โอ้
ไม่ไหวแล้วจ้า
พลอย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอ JeTaew จากบ้านผีก่อนนะเดี๋ยว JeTaew จะสรุปยอดดาวของคุณตวงหลัดให้ฟัง
ไม่ไหวแล้วจ้า
คือมี50มี100แล้วก็มีรัวๆ อุ้ยพลอยขอบคุณนะแป๊บนึงเดี๋ยวเจ๊ไปดูให้
เจ๊ใจเสียอยู่กับผี
ไหนดูสิ
อ้าวคุณบอลอยู่ไหน
ใช่
ออกแล้วอยู่หน้าบ้าน
ใจชื้นเพราะดาวเลย
ออกประตูหลัง
อ๋อ ผมก็ว่า
150 100 150นะ200อุ้ยขอบคุณทอยสำหรับ250ดาวนะขอบคุณมากจ้า วันเกิดสุขสันต์วันเกิดนะเจจุ๊บจูขอบคุณมากจ้า
เขาเดาเป็น
มันเป็นเวท
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
กับแบนชีถ้าเวทจะไม่มีเสียงเดินใช่ไหมครับ
เออมันจะได้ยินเป็นช่วงๆนะคือมันจะไม่ได้ยินแบบตึกตึกอย่างเงี้ยมันจะได้ยินแบบนานๆจะตึกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ย
อือหือ
แต่บูมว่าแบนชีอะ
เขาก็เดาบัญชี
ผมเดาแบนชีเหมือนกันเพราะว่า มันเหมือนมันเจาะจงครับ
ไปเนาะ
ไปเลย
แล้วก็
ไม่ไหวอะ
พอบทจะขึ้นแบบยังไงมีผมเรียกมันแล้วมันเดินขึ้นข้างบนหนีไปเลย
โอ้ย แบบกลัว
อีกสองรอบครบ10อ่ะ
เวทขึ้นมายุ่งเลยนะเนี่ย
พันอ่ะ
น่ากลัวมาก
บัญช
ตัวเอียีง
แบนชีไม้มันหันมาหาบูมตลอดเลยตอนทันน่ะ
โอ้ค่อยชั่ว เออใช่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 จริงครับ ดูเกินนะดูจริง
แกต้องทำ
ไปเราไปด่านบ้านกันบ้างดีกว่านะทุกคน
ผมเชื่อผมเชื่อแล้ว
แกต้องทำสถิติแล้วนะวันนี้ฮัน8รอบนะ
จริงฮันถี่มากฮันถี่ยิบเลยขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู JeTaew นะแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการส่งดาวทุกกำลังใจให้
เกิน
JeTaew นะคะขอบคุณมากจ้า
ฮือฮือ
แต่เมื่อ <chuckles> กี้
ช็อก
JeTaew ยิ่งกว่ารายการ The Talk อีกคือเข้าบ้านปุ๊บล่าแล้วก็ฮันอีกประมาณเท่าไหร่8รอบป่ะที่นับกันอะ
แปดรอบแปดรอบแก
เรียกชื่อไม่ได้เรียกชื่อปุ๊บฮันเลย
อืม
เข้าไปถึงกำลังจะเจอห้องผีเลยโบะเชะเอาเลยครับ
โอ้
ไฟฉายผมเคลี้ยงทิ้งหมดเลยอะ
จริงอุ๊ยสวัสดีคุณเจนด้วยนะดีจ้า คุณเจนเล่นไหมคะว่างหนึ่งที่นะตอนเนี้ย
ได้นะครับ
ใช่เพราะตอนนี้เจนมี3คนคือแบบขนลุกกันชูชันมากเลย3คนเราเนี่ย
อ๋อไม่ได้เล่นนานแล้วผีมันช่างดุเหลือเกิน เหมือนไม่ได้ล่าใครมันนะ
ต้องดูปฏิกิริยาเขาเว้ยถ้าสมมติว่าผีมาเขาจะกรีด
คนผีเก็บกด
แต่เมื่อกี้ได้ยินเสียงเออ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 นะเว้ยแบบได้ยินเสียงตึกตึกอ่ะนึกว่ามันจะอันนั้นอ่ะ
<laughs>
คือผมก็นึกไม่ถึงเหมือนกันว่ามันเป็นผีชุดนอน
ผีชื่อไมเคิล อ่านว่าไมเคิลหรือมิเชลวะ
ไมเคิลไมเคิลไมเคิล
เออ
ไมเคิลใช่ไหมไมเคิลตีคนเดียว
เอ๊ะไม่ใช่ไมเคิลเหรอครับมิเชลป่ะครับ
น้ำ